Autonomy is an illusion.
Welcome to my crew Jinzwaru here สวัสดีครับ ผมเจมส์ Jinzwaru นะครับ หลายๆคนคงเล่นเกม League of Legends กันอยู่ใช่ไหมล่ะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมีข่าวสารมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้ฟังกันอีกแล้วนะครับ จริงๆนะครับผมว่าข่าวนี้เนี่ยมีการออกมาพูดตั้งนานแล้วนะครับ และหลายคนอาจจะทราบแล้ว แต่ว่าวันนี้นะครับผมก็ถือว่าอยากจะมาบอกทุกท่านนะครับผมที่ตัดสินใจอยากเล่นเกม League of Legends ในช่วงนี้ เพราะถือว่าเป็นช่วงที่ดีมากๆสำหรับการเริ่มต้นใหม่นั่นเองครับ ซึ่งใครนะครับผมที่จะเริ่มต้นนะครับตอนนี้ทาง Riot จะทำการแจกตัวละคร เรียกได้เลยว่าแทบจะทุกตัวเลยนะครับ แถมยังมีของอื่นๆแจกอีกมากมายเลยละครับ และถ้าเกิดว่าใครนะครับอยากจะรู้รายละเอียดต่างๆ เดี๋ยวเราไปฟังกันเลยครับ แต่ก่อนอื่นนะครับเพื่อนๆ ไปดูสปอนเซอร์กันก่อนครับ เมื่อคุณเล่นเกม League of Legends และคุณต้องการ skin แบบของมันต้องมี ต้องการเติมเงินแบบถูกดีและรวดเร็ว วันนี้ขอแนะนำ Richmanshop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ 24 ชั่วโมง เติมถูกเติมไว ปลอดภัย 100%ด้วยระบบ Official แอดมินดูแลตลอด 24 ชั่วโมง ใครสนใจ แอดไลน์ได้ที่ @richmanshop อย่าลืมแอดนำหน้านะ ของแท้ของดีต้องมีผู้ติดตาม 100,000 คนขึ้นไป หรือว่าเติมบนเว็บไซต์ง่ายๆที่ www.richmanshop.com ที่ลิงก์ด้านล่างใต้คลิป อัปเดตโปรโมชั่นเด็ดๆ โดนๆ ที่แฟนเพจ Richman Shop เติมเกมราคาถูก และ IG Richman Shop นะครับ เพียงแค่เข้าเว็บเลือกเกมที่อยากเติม กรอก Riot ID ให้เรียบร้อย เลือกแพ็กเกจให้เรียบร้อย เสร็จแล้วเลือกชำระเงินได้เลย สแกนจ่ายเงิน เพียงเท่านี้ก็สามารถเติมเกมได้แล้ว อย่าลืมใครสายเติม ทั้งเติมถูกเติมไว ปลอดภัย 100%เติมได้วันนี้ที่ Richman Shop ลิงก์ด้านล่างใต้คลิปนะจ๊ะ เดี๋ยวเรามาคุยกันดีกว่าครับว่าทาง Riot นั้นจะทำการแจกอะไรยังไงบ้างนะครับสำหรับใครนะครับผมที่ตอนนี้เพิ่งทำการเปิดมานะครับผมหรือว่าอยากเล่นตัวของเกม League of Legends นะครับบอกเลยว่าเป็นช่วง moment ที่ดีมากเพราะว่าตอนนี้นะครับผมทาง Riot นั้นจะทำการแจกตัวละครแชมเปี้ยนนะครับผมตั้งแต่ตัวแรกนะครับผมจนถึงปี 2009 เลยทีเดียว ซึ่งเงื่อนไขการทำเนี่ยก็ไม่ยากเลยครับแต่ก่อนอื่นนะครับผมถ้าเกิดใครอยากรู้นะครับว่าจะแจกอะไรยังไงบ้างนะครับเราก็สามารถไปที่ตัวของเว็บไซต์ได้เลยนะครับผมจะมีตัวของอีเวนต์ต้อนรับผู้เล่น League of Legends และ Teamfight Tactics ในเซิร์ฟเวอร์ C อยู่นะครับหรือถ้าเกิดว่าใครนะครับผมเข้ามาในเกมแล้วก็สามารถไปที่ตัวคำว่าหน้าแรกภาพรวม แล้วก็คำว่าอีเวนต์ต้อนรับได้เลยครับโดยนี้นะครับผมก็จะมีตัวของรายละเอียดต่างๆ มากมายนะครับโดยจะเริ่มมาตั้งแต่วันที่ 13 มกราคมจนถึงวันที่ 21 กุมภาพันธ์เลยล่ะครับซึ่งก็จะมีของแจกมากมายเลยนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาคุยกันดีกว่านะครับผมว่าทางของ Riot นั้นจะมีอะไรแจกบ้างนะครับ โดยตัวของแจกนะครับเริ่มที่ตัวแรกนะครับผมจะเป็นตัวของแชมเปี้ยนนะครับ โดยวิธีการได้ก็ไม่ยากนะครับ อันดับแรกเนี่ยเราแค่ทำการเล่นนะครับแล้วก็ชนะเกม หรือว่าได้ 150 แต้มก็พอนะครับผมซึ่งก็จะมีคะแนนในนั้นอยู่ ซึ่งจากที่ผมเล่นเองเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ 2-3 ตาเท่านั้นนะครับผมก็ได้รับตัวของแชมเปี้ยนฟรีแล้วนะครับ โดยในแต่ละวันเนี่ยก็จะแจกตัวของแชมเปี้ยนแตกต่างกันออกไปนะครับโดยวันที่ 13 นะครับผมจะได้ตัวของ Alpha ปี 2009 นะครับ วันที่ 14 นะครับจะได้ตัวของ Beta แล้วก็แชมเปี้ยนที่เปิดตัวปี 2009 วันที่ 15 นะครับผมก็จะได้แชมเปี้ยนปี 2010 วันที่ 16 นะครับได้แชมเปี้ยนปี 2011 วันที่ 17 นะครับได้ปี 2012 วันที่ 18 นะครับได้ปี 2013 ถึง 2015 วันที่ 19 นะครับผมก็จะได้ตัวของ 16 ถึง 19 นะครับผมรวมถึงไข่ Little Legend ระดับ Legendary ด้วยนะครับ แล้วก็วันที่ 20 นะครับจะได้แชมเปี้ยนปี 2020 ถึง 2021 นั่นเองครับ อันนี้คือส่วนแรกนะครับเป็นตัวของแชมเปี้ยน ซึ่งหลายคนอาจจะงงนะครับว่าเอ้าพี่ถ้าเป็นอย่างนี้เนี่ยแล้วเกิดว่าผมเล่นจนถึงวันที่ 20 เนี่ยผมจะได้แชมเปี้ยนตัวไหนบ้างนะครับเดี๋ยวผมจะมาชี้ให้ดูนะครับถ้าเกิดว่าคุณนะครับผมทำการเริ่มมาตั้งแต่วันที่ 13 นะครับคุณจะได้แชมเปี้ยนตั้งแต่ตัวแรกเลยนะครับผมตามระยะเวลาจำหน่ายเนี่ยตัวที่ลึกที่สุดก็คือตัวของเคทลินใช่ไหมครับก็คุณจะได้มาเรื่อยๆได้มาไล่มาไล่มาไล่มาเรื่อยๆครับไล่มาถึงเรื่อยๆปั๊บพอสุดท้ายท้ายสุดนะครับจนถึงวันที่ 20 เนี่ยคุณจะมาตันที่ตัวของ Vex นั่นเองครับ ดังนั้นนะครับผมแชมเปี้ยนที่คุณจะไม่ได้ในกิจกรรมนี้นะครับจะมีตัวของเซริเรนาต้ากราสนะครับผมเบลเวดนีล่าแล้วก็ตัวของคาซันเต้นั่นเองนะครับที่จะเป็นแชมเปี้ยนทั้งหมด 5 ตัวนี้จะไม่ได้นะครับดังนั้นถ้าเกิดว่าคุณมี Blue Mode นะครับคุณสามารถทำการเลือกซื้อทั้งหมด 5 ตัวนี้ได้เลยนะครับส่วนตัวที่เหลือนะครับคุณแค่ทำภารกิจเล่นทุกวันนะครับผมวันละ 2-3 ตาคุณก็ได้รับแล้วนะครับส่วนใครนะครับอยากรู้ว่าภารกิจนั้นได้รับแล้วจริงหรือเปล่านะครับซึ่งหลักการทำนะครับผมจะขึ้นมาเป็นตัวนี้นะครับเป็นภารกิจของตัว Riot แบบนี้นะครับผมนี่จะขึ้นมาเป็นแชมเปี้ยนช่วง beta และเปิดตัวปี 2009 นะครับซึ่งถ้าเกิดว่าเข้ามาเล่นมาใช้งานเนี่ยก็จะได้รับแชมเปี้ยนแบบนี้ไปเลยนะครับผมฟรีๆเลยแต่ก็จะมีภารกิจอื่นๆนะครับผมที่ทำให้เรานั้นได้ประโยชน์จากมันมากขึ้นนะครับเช่นตัวนี้นะครับภารกิจที่ผมเล่นเนี่ยเพียงแค่เล่นนะครับประมาณ 2-3 ตาเท่านั้นก็จะได้รับตัวของชิ้นส่วนแชมเปี้ยนวูคงแล้วก็ไอคอนของเซอร์ซารีด้วยซึ่งตัวของชิ้นส่วนแชมเปี้ยนเนี่ยก็มีประโยชน์มากๆเลยนะครับเพราะว่าตัวของไอคอนพวกนี้นะครับเรานั้นสามารถทำการมาแยกส่วนต่างๆได้นะครับเพื่อที่จะเอาตัวของ Blue Mode เนี่ยมาทำการซื้อตัวละครใหม่ๆแชมเปี้ยนใหม่ๆที่ผมบอกไปได้นะครับผมทั้งหมด 5 ตัวนั้นนะครับอย่างเช่นสมมุติว่าผมนะครับผมมีตัวของคาสดินแล้วเรียบร้อยใช่ไหมครับเมื่อผมทำการแยกส่วนแบบนี้นะครับผมจะได้รับตัวของ Blue Mode มาอยู่แบบนี้ซึ่งจะทำให้ผมนั้นสามารถทำการไปซื้อตัวของแชมเปี้ยนได้นะครับนี่เดี๋ยวผมซื้อให้ดูเลยนี่ผมอยากได้เบลเวดใช่ไหมล่ะครับผมก็ทำการซื้อเบลเวดไปได้เลยครับนี่ครับผมเพียงเท่านี้ครับผมก็จะมีเบลเวดในตัวแล้วแต่อย่างที่ผมบอกไปนะครับว่าใครมี Blue Mode นะครับอย่าเพิ่งทำการซื้อตัวละครพวกนี้เด็ดขาดเลยนะครับอย่าเพิ่งทำการนะครับยังไม่จำเป็นอย่าทำนะครับผมนี่เราไม่จำเป็นต้องซื้อครับเพราะว่าเราจะได้รับพวกนี้หมดเลยซึ่งเกิดว่าเรานะครับผมลองมาดูกันแล้วจริงๆนะครับจะเห็นว่าตัวของแชมเปี้ยนแต่ละตัวนะครับมีราคาที่ไม่เท่ากันแต่เกิดว่าเพื่อนๆนะครับผมบอกว่าไม่อยากทำภารกิจนี้ผมบอกเลยว่าไม่คุ้มอย่างแรงนะครับเพราะว่าตัวละครแต่ละตัวนะครับจะมี Blue Mode ที่ใช้เนี่ยอย่างต่ำๆเนี่ยประมาณแบบ 4,800 ขึ้นไปนะครับแล้ว Blue Mode ในเกมนี้เนี่ยไม่ได้เก็บง่ายๆขนาดนั้นนะครับดังนั้นผมแนะนำว่าให้เพื่อนๆนะครับรีบกอบโกยภารกิจตัวนี้นะครับเพื่อจะให้ทุกคนนั้นสามารถมีแชมเปี้ยนในการเล่นเกม League of Legends ในโหมด rank ต่างๆได้นั่นเองนะครับเรียกเลยว่าเป็นประโยชน์ที่หลายคนนั้นห้ามพลาดเด็ดขาดเลยล่ะครับสำหรับใครนะครับผมที่ใจร้อนอยากได้แชมเปี้ยนพวกนี้ก่อนนะครับโดยที่ทำการเล่นได้ทุกโหมดนะครับก็สามารถไปผูกกับตัวของ Game Pass ได้นะครับซึ่งในอนาคตนะครับผมก็จะมีตัวของ Game Pass นี้มาอธิบายเพื่อนๆฟังด้วยนะครับว่าจะเป็นอะไรยังไงคือสิทธิประโยชน์เนี่ยเยอะมากเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการที่ในเกม LOL เองเนี่ยก็สามารถเล่นแชมเปี้ยนตัวไหนก็ได้ในโหมดไหนก็ได้หรือว่าในเกม Wild Rift เองก็สามารถทำได้เหมือนกันนะครับเรียกเลยว่า สมัครบัญชีเดียวเนี่ยคุ้มค่าทั้ง 2 เกมเลยทีเดียวดังนั้นนะครับผมใครนะครับผมที่อยากได้ตัวของแชมเปี้ยนฟรีๆนะครับก็สามารถไปดาวน์โหลดและทำภารกิจเล่นทุกวันนะครับวันละ 2-3 ตาได้เลยนะครับเรียกได้เลยว่าได้แชมเปี้ยนฟรีๆง่ายๆ ซึ่งแน่นอนนะครับผมว่าไม่ได้มีเพียงแค่ตัวของแชมเปี้ยนฟรีเท่านั้นนะครับยังมีอะไรอื่นๆอีกมากมายเลยครับผมที่ทาง Riot นั้นจะทำการแจกนะครับซึ่งในคลิปหน้านะครับเราจะมาพูดถึงตัวของ skin และสิทธิพิเศษต่างๆนะครับผมที่หลายคนนั้นห้ามพลาดเด็ดขาดเลยทีเดียว ซึ่งแน่นอนนะครับผมก็ต้องขอโทษด้วยนะครับผมที่ไม่ได้ทำคลิปนี้ออกมาแนะนำเพื่อนๆตั้งแต่ตอนแรกนะครับผมแต่ว่าแนะนำว่ายังไงซะก็รีบไปเก็บตอนนี้ก็ยังคงทันนะครับเล่นวันละ 2-3 เกมยังไงก็ได้แชมเปี้ยนฟรีอย่างแน่นอนยังไงนะครับขอให้ทุกคนมีความสุขในการเล่นเกม League of Legends นะครับและที่สำคัญที่สุดนะครับถ้าเพื่อนคิดถึงเกม League of Legends คิดถึง Jinzwaru
ท่านเพื่อนชอบคอนเทนต์แบบนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆออกมาเรื่อยๆนะครับ ท่านเพื่อนอยากติดตามข่าวสารเกม League of Legends Wild Rift และติดตามข่าวสารจากช่อง Jinzwaru อย่าลืมกดไลค์เพจ Jinzwaru ที่ลิงก์ด้านล่างใต้คลิปได้เลยนะครับ หรือท่านเพื่อนอยากหาเพื่อนเล่นสังคมเกมดีๆที่รออยู่ในเกม League of Legends Wild Rift ไม่มีแขวนเพื่อนๆก็สามารถเข้าร่วมกลุ่ม WTC Wild Rift Thailand Community Community Wild Rift ดีๆที่ดูแลโดยเหล่าอินฟลูเอนเซอร์ในประเทศไทยลิงก์อยู่ด้านล่างใต้คลิปเหมือนกันนะครับและอย่าลืมเข้าร่วมกลุ่ม Jinzwaru Crew เพื่อจะได้เข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกันกับช่อง Jinzwaru รวมถึง TikTok Jinzwaru ลิงก์อยู่ด้านล่างใต้คลิปเลยนะครับโอเคครับยังไงวันนี้ก็ขออนุญาตลาตัวไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีจ้า
Make the final call. We are the ones to ignite the darkened skies. The champions of the world that we defy.